ครับ นี่นะฮะนี่ที่แทงลงมาวางกับพื้นนี่เลยนะฮะ
คันรถมีโครงนะไม่ใช่รถกระบะ
รถมีโครงนะครับนี่นะฮะ คุณทิพย์จุฑาเชิญครับ นี่นะฮะสภาพใบเขียวนะฮะเขียวชอุ่มเลย
นี่ชื่นใจเลยมาเห็น
โอ้โห ป้าติ๊ดบอกชื่นใจใช่ไหมฮะมาเห็นอย่างนี้
หายเหนื่อย
หายเหนื่อยเลย ลูกบอกว่าใส่ยางป้าที่บอกว่าไม่ต้องใส่ดูปาล์มได้ผลแล้ว ดู
นี่ฮะดูเอาแล้วฮะโอ้โหลายเบ้อเร่อเลยฮะอย่างเงี้ยนะ แล้วเม็ดนี่เต่งลูกใหญ่หมดแล้วนะฮะ
ลูกใหญ่ ลูกมันลูกเป็นมัน
ลูกเป็นมันเลยเงาเลยนะฮะ
รอบหน้าจะดีกว่ารอบนี้อีก
เหรอฮะ
ดีว่าจริงงั้นแหละไม่ได้ว่า
จริงจริง
เห็นคนตัดเขาบอกใช่ไหมฮะป้าติ๊ดว่าไงฮะ
เขาบอกว่ารอบหน้าดีกว่านี้
โอ้โหเพราะมันเริ่มออกเต็มคอแล้วนะ
ค่ะค่ะ
เนี่ยท่านผู้ชมที่แทงออกมานะฮะ หลังจากใส่ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพตาประวานของเราไปนะครับท่านดูปาล์มครับเม็ดใหญ่นะฮะใส นวลนะฮะ นี่นะครับ
แต่ที่เขาบอกเขายืนยันมาว่าหลูมันจะสวยขึ้นหลูมันจะเป็น
ขนาดสวนก็รก
นี่นะฮะ
มันหลูมันที่ว่าเคยเป็น กรากราอะไรได้นะเพราะว่าหลูมันจะมันจะเววขึ้น ซึ่งน้ำหนักมันจะดี
คนแทงก็สบายใจขึ้นว่าปาล์มได้เยอะ
โอ้โหเขาแทงสนุกใช่ไหมเพราะทางมันไม่
ใช่สนุก
นู่นนู่น
เหนียวเนาะ
นู่น
แทงก็ไม่ทางก็ไม่เหนียว
โอ้โห เนี่ยท่านผู้ชมลองดูนะฮะเนี่ย
ไหวๆครับไหวๆหน้าสั่นเลย
ประมาณกี่กิโลครับคุณขวัญ
โอ้20ได้
โอ้ประมาณ30ได้นะผมว่าเนี่ย หนักเลยนะฮะ
เนี่ยหัวนี้30ได้ตามดำ
เนี่ยคุณขวัญมายกอันนี้หน่อยฮะเนี่ย
มันไม่ไหวแล้ว
ขอลายนี้หน่อยคุณขวัญ ไหวไหม
30ได้ปฏิกุยจัง
โอ้โห นี่ฮะ
นั่นแหละ
ไหวไหม
30 กิโล
โอ้โห
30ได้โอ้โหลูกใหญ่ด้วย
ใหญ่มากด้วยนะฮะลูกใหญ่นะฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวสั่นละสั่นละเร็ว
นะฮะนี่นะฮะซูมดูเลยเนี่ยฮะท่านผู้ชม ใสๆอย่างนี้เราดูหน้าคุณยกฮะ มันสั่นแล้วนะครับ ก็อยากจะให้ป้าติ๊ดลองแนะนำนิดนึงครับว่าพอได้ใช้ตัวนี้มาเนี่ยรู้สึกว่า ดีใจไหมฮะว่ามันดีแล้วครับ
ดีใจค่ะ
เป็นยังไงบ้างอ่ะประหยัดต้นทุนด้วยนะไม่ได้แพงด้วยนะครับ
ประหยัดต้นทุนไม่แพง เมื่อก่อนใส่คู่กัน
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่
เหรอเคมีนี่ไม่ต้องใส่เลย
ไม่ต้องใส่ไม่ได้ใส่คู่กันเลย
เหรอโอ้โหใส่เฉพาะของเราอย่างเดียวเลยล้วนๆนี่นะอ่ะคุณแม่ถือนิดนึง
กาหัวไก่เขาบอกว่าดีนะเคยเอามาใส่แล้ว
ครับได้เท่านี้ไหมฮะ
ก็ดีแต่ไม่เขียวชะอุ่มอย่างนี้
อ๋อคนละแบบกันเลย
คนละแบบกันเลย
ครับอันนี้เห็นชัดกว่า
เมื่อก่อนลูกบอกว่าโอ้ต้องใส่หัวไก่ของแม่นี่ ของแม่ดูลูกโตลูกดีแต่นี้ดีกว่าใบชะอุ่มของหัวไก่ใบไม่ชะอุ่มอย่างนี้
นะฮะดูจากสภาพใบที่เราถ่ายนะท่านผู้ชม
ค่ะ
เขียวชอุ่มเป็นมันเลย
นี่ขนาดใส่ทุกคนย่อยหน้าน้ำผ่าปุ้ยไปกัน
เออเดี๋ยว อย่าถ่ายต้นนี้ต้นนี้เห็นค่ะ
นี่นะฮะ
ต้นนูต้นนูก็นูเลย ไอ้ลายเยอะๆนะ
มันโอ้โหเยอะนะฮะออกรอบคอนี่แทงไปแล้วเนาะ
นี่พอๆกับทุกต้นเลยเนาะ
นี่เริ่มแทงไปแล้วนะ
แทงแล้วเมื่อกี้นี่ไงที่
นี่แทงแล้วเมื่อกี้นี้กองอยู่
ครับแทงไปแล้วนะฮะ
ทลายอยู่ข้างล่างเนี่ย
มันออกรอบต้นเลยนะฮะเนี่ยรอบคอเลยนะฮะนี่แทงไปแล้วนะออกมา3ลายเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ นะฮะทุกต้นออกรอบคอหมดนะครับ โอเค ก็อยากจะให้ป้าติ๊ดลองบอกนิดนึงครับเชิญชวนเกษตรกรที่มาเห็นภาพข้อมูลตรงนี้ครับ ว่าให้ลองมาใช้ปุ๋ยของเราเนี่ยลองเชิญชวนหน่อยครับแนะนำหน่อย
ถ้าไม่เคยใช้ก็น่าจะใช้ปุ๋ยตัวนี้ด้วย
ครับ
อืม ลองใช้ดูว่าจะ
ลองใช้ดูคนที่ไม่เคยใช้ก็น่าจะใช้ดู
จะ
ครับ
อืม
นี่เมื่อก่อนไม่เคยใช้
อืม
<laughs>
ว่าเอามาใช้ดูสักรอบพอดูแล้วได้ผล
อืม
ครับแล้วไวด้วย
ก็สั่งต่อแล้วไวด้วย
ไวด้วยใช่ไหมได้ผลไวด้วยนะครับ
รู้เรื่องไวด้วย
นี่นะครับ
อันนี้ก็สั่งต่อว่าไม่ให้ขาดเนื่องกันนะ
อืม
<laughs>
ได้ใส่ต่อเนื่อง
ใส่ต่อเนื่องเลยนะครับ
อยากจะใส่ต่อเนื่องเลย
โอ้โหพอเห็นผลอย่างนี้แล้วนะครับเนาะ
ทางอะไรก็นวลไปหมด
อืม
ครับ
โอ้ยป้าติ๊ดก็มาทำสวนป้าติ๊ดบอกว่าบอกลูกค้าว่าโอ้ยทำไมมัน บอกคนงานว่าทำไมปาล์มนี้ใบมันนวลมันห้อยมันเต็มพันนี้เขาบอกว่าใส่ปุ๋ยน้ำตาลหรือเปล่าบอกว่าไม่ได้ใส่
อืม
ลืมคิดว่าปุ๋ยนี้แหละทางนวล
ใช่ใช่
โอ้ย
คือตั้งแต่เห็นปลามาตั้งแต่สาวๆเลยเนี่ยไม่เคยเห็นทางนวลแบบนี้
ไม่เคย ไม่ทางไม่นวลอย่างนี้
อ๋อครับโอ้โห
เขียวชะอุ่ม
ครับ
โอ้ยมาแปลกเลย
คือที่เห็นได้คือที่เห็นได้ชัดๆ
แปลก ครับ
นี่
อืม
คือแปลกตาเราเลยใช่ไหมฮะ
เคยแปลกตาเลยนี่ยิ่งมาแปลกวันก่อนที่มาทำสวนไม่อย่างนี้นะนี่
คือ
ครับ
คือขั้นแรกไงขั้นแรกที่เจอไงที่
เขียว
ครับ
เห็นไง แล้วก็พอต่อไปก็คือที่จะมาถึงส่งผลถึงลูก
ใช่ครับเพราะตัว
อืม
นี่มา
นี้นี่คือใช้ตัวเดียวนะครับจบเลยนะฮะตั้งแต่ เริ่มบำรุงนะครับจนถึงบำรุงลูกเลยนะฮะเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับโอ้ถ้าอย่างนี้ดี
นี่ก็ไม่ได้ใช้เลยปุ๋ยเคมี
ไม่ได้ใช้เลยนะครับปฏิเห็นคนงานบอกว่ารอบๆสวนนี่ข้างในอีกเยอะเลยกำลังออกเต็มลายเต็มคอเลย
เขาบอกว่ารอบหน้าได้เยอะกว่านี้
โอ้โหรอบหน้าได้เยอะกว่านี้นะ
ขนาด รอบที่แล้วได้คันรถเดียว
ครับ
นี่เขาบอกว่าประมาณ2 คันรถไม่รู้จะหมดหรือเปล่า เขาตัดไม่เสร็จที
<laughs> ครับ
กำลังแทงกันอยู่
นี่นะฮะท่านผู้ชมลองดูเลยนะฮะ นี่กำลังแทงเลยนะฮะข้างล่างนี้กำลังแทงเลย โอ้โหนะล่วงมาแล้วนะฮะแทงกันอยู่เลย แทงง่ายไหมครับ
ใช้ง่ายนิ่มดีโอ้ยฟังไม่รู้
นิ่มดี
ฟังไม่รู้เรื่อง
เรื่องหรอกพม่า
เบอร์มาเบอร์มา
<laughs> นี่นะฮะ
คนตา
ก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บข้อมูลอีกทีนึงนะครับตอนที่ว่าอีกรุ่นหนึ่งเนาะลายอีกรุ่นหนึ่งที่มันออกมันกำลังโตใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะมาถ่ายเก็บข้อมูลต่อเนื่องนะครับโดยที่ว่าจะดูว่าน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นไหม นะครับผม
อ๋อนี่เขาบอกว่าน้ำหนักขึ้นเพิ่มขึ้น
โอ้ชัดเลย
กับ รอบที่แล้วนะคนงานบอกเมื่อกี้
ครับครับ โอ้ดีเลยครับดีเลยให้ยืนยันความดีของปุ๋ยตัวนี้นิดนึงฮะยกนิ้วนิดนึงนะครับสุดยอดครับ
<laughs> สุดยอดเลยปุ๋ยนี้
<laughs> ขอบคุณครับ
ได้ไปออก
ค่ะ